ผู้หญิงคนนี้ยอมแต่งงานกับผู้ก่อการร้ายไอซิสเพื่อล้วงความลับ เธอคือนักข่าวชาวอังกฤษ เธอพูดคุยกับชายคนนี้ทางออนไลน์เพื่อสืบข้อมูลเกี่ยวกับการล่อลวงหญิงสาวชาวยุโรป เขาพยายามชวนเธอให้ไปหาที่ซีเรียเพื่อแต่งงานและเขาจะดูแลเธอเป็นอย่างดี เขาและเธอแต่งงานกันทางออนไลน์ จากนั้นเธอได้เดินทางไปยังอัมสเตอร์ดัมตามที่เขาบอก เขาให้เธอโทรหาชายคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังจะถูกขายต่อในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เธอเดินทางกลับมาที่ลอนดอน เธอได้รับคำขู่ฆ่าถ้าเธอเปิดโปงเรื่องของเขา และเขาได้ปล่อยวิดีโอแถลงการณ์โดยบอกชื่อนามสกุลจริงและที่อยู่ของเธอ ให้ผู้ก่อการร้ายที่แฝงตัวอยู่จัดการลงมือฆ่าเธออย่างทรมานที่สุด เธอจึงตัดสินใจแจ้งความและมอบหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ 6 ราย ในข้อหาค้าประเวณีหญิงสาวไปที่ซีเรีย สำหรับนักข่าวสาว เธอได้รับการคุ้มครองและเปลี่ยนชื่อรวมทั้งย้ายไปอยู่ที่ที่ปลอดภัย